สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ สิบห้า เมษายน ราคาทองคำสปอตเมื่อวานแกว่งตัวในกรอบแคบ สองพันสามร้อยสิบ ถึง สองพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ดอลลาร์นะคะ ในช่วงกลางวันอาจจะมีแรงซื้อกลับเข้ามา แต่ว่ากลางคืนก็มีแรงเทขายออกมาอีกแล้วนะคะ ปิดตลาดเมื่อคืน สองพันสามร้อยสิบห้า ดอลลาร์ ลดลง หก ดอลลาร์ค่ะ สถานการณ์ในตะวันออกกลางคลี่คลายลงก็มีแรงเทขายทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะ เราก็มีปัจจัยลบเข้ามาก็คือ เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้น ดอลลาร์ index แตะ หนึ่งร้อยห้าจุดแปดสอง จุด bond yield สหรัฐอายุ สิบ ปีนะคะ ปรับตัวขึ้น แตะ สี่จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือสถานการณ์ในตะวันออกกลางอาจจะแบบไม่ได้มีข่าวอะไรเพิ่มเติมนะคะ เราก็ทำให้นักลงทุนก็อาจจะให้ ความสนใจกับตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเมื่อคืนมีการประกาศตัวเลขยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนเดือนมีนาคม ออกมาเพิ่มขึ้นกว่าที่ตลาดคาดการไว้เล็กน้อยนะคะ เพิ่มขึ้น สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ตลาดคาดการว่าจะออกมา สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าคืนนี้นะคะที่สำคัญน่าจะเป็นเรื่องตัวเลข GDP ไตรมาสหนึ่งนะคะ ตลาดคาดการว่า รอบนี้น่าจะโตประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หลังจากที่ไตรมาสสี่โต สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับตัวเลขจะแตกต่างจากที่ตลาดคาดการไว้หรือเปล่านะคะ คือตัวเลขระดับโต สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ายัง โตที่ ระดับที่ใช้ได้อยู่นะคะ คือถ้าออกมาต่างจากที่ตลาดคาดการไว้ก็คือออกมาต่ำกว่าตลาดคาดการไว้ทองก็อาจจะขึ้นได้ต่อ แต่ว่าถ้าเกิดสูงก็เกินคาดนะคะ ทองก็ย่อตัวลง อีกตัวหนึ่งจำนวนผู้ขอรับการว่างงานตลาดคาดการณ์ว่ารอบนี้จะเพิ่มขึ้น สองพัน รายเป็น สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน รายนะคะ ตัวสุดท้ายตลาดอาจจะไม่ได้ให้ความสนใจมากนะคะ ยอดทำสัญญาขายบ้านรอปิดการขายเดือนมีนาคมตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำคิดว่าน่าจะเคลื่อนไหวไซด์เวย์นะคะ แล้วก็คืนนี้ก็คงอาจจะผันผวนตามตัวเลข GDP ไตรมาสหนึ่งของสหรัฐเป็นหลักนะคะ กรอบการเคลื่อนไหวถ้าเป็นระยะสั้นน่าจะประมาณ สองพันสามร้อยสิบ ถึง สองพันสามร้อยสามสิบ ดอลลาร์นะคะ แนวรับ สองพันสามร้อยสิบ ดอลลาร์ สองพันสามร้อย ดอลลาร์ แนวต้าน สองพันสามร้อยสามสิบ แล้วก็ สองพันสามร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน แปด ครั้งนะคะ ขายออกช่วงเย็น สี่หมื่นหกร้อย บาท เพิ่มขึ้น สองร้อยห้าสิบ บาท แนวรับ สี่หมื่นหกร้อย บาท สี่หมื่นห้าร้อย บาทค่ะ แนวต้าน สี่หมื่นแปดร้อยห้าสิบ บาท สี่หมื่นเก้าร้อยห้าสิบ บาท ทองแท่งถ้ามีอยู่นะคะ ตอนนี้อาศัยเงินบาทที่อ่อนค่าลง เราก็หาจังหวะ ขายทำกำไรและในช่วงของราคาทองตลาดโลกที่ฟื้นตัวขึ้นด้วยนะคะ ประกอบกันไป ก็หาจังหวะขายออกไปนะคะ อาจจะประมาณแบบ สี่หมื่นแปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หรือว่าแบบโชคดีใกล้ๆแตะ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทก็ขายออกไปก่อนนะคะ ส่วน โกลด์ Future นะคะ เก็งกำไรฝั่งซื้อ สองพันสามร้อยสิบ ดอลลาร์ ตัดขาดทุน สองพันสามร้อย ดอลลาร์ค่ะ เปิด short ได้ที่ประมาณ สองพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ cut loss สองพันสามร้อยหกสิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วน Gold Life Future นะคะซื้อเก็งกำไร สองพันสามร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ cut loss สองพันสามร้อยสิบ ดอลลาร์ เปิด short ได้เช่นเดียวกันนะคะ สองพันสามร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ cut loss สองพันสามร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทเมื่อคืนอ่อนค่าลงนะคะ เพราะเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมา อ่อนค่า สิบสอง สตางค์นะ สามสิบเจ็ด บาท สี่ สตางค์นะคะ แนวโน้มน่าจะอ่อนค่าลงต่อเนื่องกระหนุนราคาทองในประเทศนะคะ ใครที่มีต้นทุนสูงอยู่ก็อาจจะได้เงินบาทเข้ามาช่วยช่วงนี้ แนวรับ สามสิบหก บาท แปดสิบ สตางค์นะคะ แนวต้าน สามสิบเจ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ ส่วน ยู เอส ดี Future นะคะ แนวรับ สามสิบหก บาท หกสิบ สตางค์ แล้วก็แนวต้าน สามสิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ ก็ยังแนะนำว่าฝั่งซื้อมีความได้เปรียบมากกว่านะคะ อ่อนตัวลงมา เข้าซื้อเก็งกำไรใน ยู เอส ดี Future ได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ เราก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ